สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับกับผมนะฮะผมเฟรนนะครับ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับนอกจากนอกจากนั้นนะครับยังเป็น Lazada Seller Ambassador ประจำปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไลฟ์เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กับผมด้วยนะครับ
มาต่อกันนะครับในเรื่องของการ คืนสินค้านะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการคืนสินค้ากับลูกค้าเนาะนะครับ นะครับตัวการคืนสินค้าเนี่ยอัตราการคืนเนี่ย ถ้าดีคือไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วิธีการคิดเหมือนกันครับนับย้อนหลังนะครับไปหนึ่งสัปดาห์แล้วนับถอยหลังไปอีกสี่สัปดาห์นะครับซึ่งก็เอาคิดตรงนั้นว่าจากออเดอร์ทั้งหมดอ่ะมีการส่งมีการขอคืนเท่าไหร่ นะครับ คราวนี้ การคืนสินค้าเนี่ยเราเรียกว่าระบบ ดี อาร์ ที เอ็ม นะครับการขอคืนโดยผู้ขายนะครับโดยผู้ขายเนี่ยจะต้องคืนสินค้านะครับจะต้องตอบกลับ ลูกค้าภายในสามวันหมายความว่าถ้ามีการกดขอคืนสินค้าเข้ามาผู้ขายจะต้องตอบกลับภายในสามวันนะครับว่าคุณจะให้ดำเนินการอย่างไรถ้าเพิกเฉยนะครับแล้ว นะครับปฏิเสธ อันเนี้ย นะครับเพิกเฉยไปเลยไม่ทำอะไรหรือปฏิเสธเนี่ยมีโอกาส โดนหักคะแนนความประพฤติร้านค้าสองคะแนนนะครับอันนี้เขาแจ้งมาเนาะอ่ะคราวนี้มาดูการขอคืนสินค้านะครับ ระบบของ Lazada ครับเขาบอกว่าลูกค้ามีสิทธิ์เปลี่ยนใจภายในสิบสี่วันนะครับเพราะฉะนั้นคืออะไรเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าลูกค้าสั่งของไปแล้วเขาบอกว่าอยากเปลี่ยนใจเขาต้องขอคืนเขาอยากขอคืนอันนี้ร้านค้าต้องรับมานะครับเป็นเหตุผลเดียวที่ที่ร้านค้าเนี่ยนะครับอาจจะต้องยอมรับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่ากดคืนเงินทันทีให้กดส่งสินค้ากลับมาตรวจสอบเพราะถ้าลูกเรากดขอคืนสินค้ากลับมาตรวจสอบแล้วลูกค้าไม่ส่ง ร้านค้าชนะนะครับ และกดคืนสินค้ากลับมาตรวจสอบแล้วให้ถ่ายรูปตั้งแต่ตอนรับกล่องอะไรต่างๆให้เรียบร้อยถ้ามีการเสียหายมีการผิดคือลูกค้าแบบเจอลูกค้าหัวหมอเนาะโกง ส่งของที่ไม่ใช่ตัวเองมาหรือมีการหยิบชิ้นส่วนหรือถอดบางส่วนออกไปแล้วของส่งมาไม่ครบเรายื่นปฏิเสธได้ นะครับแล้วก็ยื่นปฏิเสธไปได้เลยเพราะฉะนั้นร้านเขาก็ได้รับเงินเต็มด้วยซ้ำ นะครับเพราะลูกค้าโกงอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักฐานเราต้องแน่นนะหลักฐานเราต้องแน่นนะครับถ้าเกิดใครที่ เอ่อส่งสินค้าที่แบบเป็นพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือต่างๆเนี่ยแล้วขายของดีผมแนะนำว่าให้ใช้วิธีการตั้งกล้องนะครับเป็นกล้อง ถ่ายภาพในขณะที่แพ็คแพ็คออเดอร์อะไรนะครับทำสมมุติว่าเอ่อเรามีใบออเดอร์เนาะ นะครับ เอาใบออเดอร์เนี่ยพับ นะครับอ่าแล้วก็ขึ้นไปกล้องว่าเรากำลังแพ็คตัวนี้อยู่แล้วให้ส่องไปที่กล่องว่าเราแพ็คของมันเป็นของอะไรให้เรียบร้อยทำทุกออเดอร์เป็นหลักฐานเก็บไว้อันนี้ป้องกันลูกค้าหัวหมอนะครับป้องกันลูกค้าหัวหมอที่แบบเฮ้ยทำไมแบบไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับถ้าให้ดีเนี่ยมีเครื่องชั่งชั่งน้ำหนักเลยครับนะครับ ชั่งน้ำหนักเก็บไว้เลยแล้วเจอลูกค้าบางทีแบบของได้ไม่ครบบางทีเราใส่ของแถมไปไงลูกค้าหัวหมออะไรครับได้แต่ของแถมส่งของผิดมาอะไรเงี้ยไม่อันนี้คือหลักฐานถ้าคุณยังใช้วิธีนี้เราแจ้งความขู่ได้เลยครับนะครับเราไม่ต้องกลัวเรามีหลักฐาน นะครับทำให้ร้านค้าเสียหายด้วยนะครับอ่ะคราวนี้ รูทนะครับคือเอ่อเรื่องของ flow ในการคืนคือลูกค้าเนี่ยจะแจ้งนะครับมาในระบบว่าจะขอคืนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าแจ้งมาเนี่ยนะครับก็จะขึ้นเด้งที่ระบบร้านค้ามีตัวเลือกสามอย่างนั่นก็คือหนึ่งคืนเงินสองคืนสินค้าเพื่อตรวจสอบหรือปฏิเสธ นะครับถ้าคืนเงินเลยถ้าคิดแบบโอ้ยคุยแล้วแบบเราผิดจริง ขี้เกียจเดี๋ยวส่งไปส่งมานะครับเพราะถ้าส่งกลับมาเนี่ยร้านค้าผิดจริงอ่ะร้านค้าส่งกลับมาปั๊บร้านค้าจะโดนหักเงินเพิ่มก็คือเงินไปเลยก็ได้ครับหรือสองเฮ้ยไม่ชัวร์แบบไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยคือแบบ นะครับให้จะส่งกลับมาตรวจสอบก่อนนะครับลูกค้าจะบอกว่าสินค้าเสียหายนะครับให้ส่งกลับมาตรวจสอบนะครับคราวนี้อีกอันนึงคือลูกค้าเปลี่ยนใจก็ให้ส่งกลับมาตรวจสอบนะครับจะเป็นเหตุผลเดียวที่ร้านค้าเนี่ย นะครับต้อง นะครับเอ่อคืนอ่าต้องต้องรับมาตรวจสอบทันทีนะครับเนื่องจากว่ามีสิทธิ์นะครับที่ลูกค้าเปลี่ยนใจได้นะครับต่อมาอีกอันนึงคือถ้าลูกค้าบอกว่า เฮ้ยสินค้าเสียหายเนี่ยผมแนะนำว่า ให้แชทไปคุยแล้วก็บอกลูกค้ามีปัญหาอะไรครับอะไรเสียหายอะไรส่งภาพให้ดูหน่อยถ้าลูกค้าไม่ตอบ ลูกค้าไม่อ่านหรือลูกค้าไม่ยอมส่งแคป ในช่องแชทมาเลยแล้วไปแจ้งปฏิเสธกับทางระบบได้ว่าเราขอรายละเอียดขอข้อมูลก่อนจะตัดสินใจแล้วลูกค้าไม่ส่งลูกค้าไม่ตอบร้านค้าไม่ผิดนะครับ ปฏิเสธได้นะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับก็ร้านค้าส่งคืนผ่านระบบนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบแล้วก็ร้านค้าสามารถที่จะปฏิเสธหรือโต้แย้งได้นะครับโดย นะครับ อย่างผมเนี่ยนะครับผมก็เคยนะครับเขาบอกว่าสินค้าใช้งานไม่ได้ตรงนี้ต้องต้องตัดสินใจภายใน สามถึงสี่ วันนะครับว่าจะเปลี่ยนสถานะเป็นอะไรนะครับผมก็จะเรียกขึ้นมาตรวจสอบแต่ว่าผมมาแชทคุยกับลูกค้าแล้วว่าเอ้ยมันเสียจริงผมบอกว่าโอเคลูกค้าไม่ต้องส่งคืนมานะไม่ต้องส่งอะไรกลับมาเลยเราอ่ะจะส่ง ของใหม่ไปให้โดยด่วนของที่มันขาดนะครับคุยเรียบร้อยแล้วร้านเราผิดจริงอ้าวเราส่งของใหม่ไปให้ส่งของใหม่ไปให้ปั๊บ นะครับเราก็คือ นะครับค่อยมากด ปฏิเสธ นะครับกดปฏิเสธนะครับ นะครับกดปฏิเสธโดยใส่เหตุผลว่าเราส่งของใหม่ไปให้แล้วเราส่งของที่ขาดไปให้แล้วแล้วก็คอมเมนต์หลังจากนั้นก็อัปโหลดสลิปแล้วก็เป็นภาพที่เราแคปคุยกับลูกค้าแบบนี้ก็ได้นะครับกรณีที่ร้านค้าแบบเออร้านค้าผิดจริงแล้วอยากแก้ปัญหาผมว่าถ้าเจอลูกค้าดีๆอ่ะเขาเขาไม่ได้ต้องการคืนของหรอกเขาอยากได้ของครบแค่เราส่งของให้เขาครบนะครับเขาก็ไม่ต้องมามาคืนของแล้วนะครับนอกจากว่าพวกลูกค้าหัวหมอจริงๆนะครับลูกค้าที่งี่เง่าจริงๆอะไรเงี้ยนะครับก็มีที่แบบเฮ้ยผมเคยเจอนะผมขายตัวอุปกรณ์ชาร์จในมือชาร์จมือถือในรถเอ่ออุปกรณ์แบตเตอรี่ชาร์จในรถยนต์นะครับที่แบบเป็นแบบพกพา สั่งไปแล้วขอคืนมาแล้วก็ใจเย็นเนาะไม่เช็คที่ไหนได้ของเราไม่เสียนะเขาบอกว่าของเราเสียแต่ชิ้นส่วนบางอย่างโดนถอดออกไปปุ๊บผมโมโหมากผมแบบเอ้ยอะไรวะ <laughs> นะครับอะไรอะแบบน่าเกลียดอะคือแบบลูกค้าแบบโหตอนหลังคือไม่ได้ละต้องเช็คตลอดนะครับคือเขามาตั้งใจมาโกงเราเขาต้องการแค่เอาของบางอย่างไปนะครับเขารู้ว่ามันจะต้องมีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยติดบาร์โค้ดติดอะไรให้เรียบร้อยถ่ายรูปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอได้จะยิ่งดีเนาะนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการคืนของนะครับคราวนี้ถ้าเกิดคืนของไปแล้วหรือมีการคืนเงินเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเรทนะครับกรณีลูกค้าถามมาเนาะสามารถที่จะแคปหน้าจอตรงนี้นะครับหรือว่าไปดูที่ในระบบ Lazada ก็ได้ว่าถ้าลูกค้าคืนคืนของหรือส่งของคืนเนี่ยในเวลาที่เขาได้ได้เงินคืนกี่วัน นะครับก็สามารถทำได้ประมาณนี้เลยนะครับก็ดูจากตามจากจากหน้าจอนี้ได้เลยนะครับคราวนี้นะครับมาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับถ้าลูกค้าขอคืนด้วยเหตุผลเปลี่ยนใจร้านค้าเนี่ยให้นำสินค้าคืนมาตรวจสอบก่อนเท่านั้นนะครับโดยนะครับกรณีที่ลูกค้าขอคืนด้วยเหตุผลเปลี่ยนใจนะครับ ลูกค้าจะ เป็นคนออกค่าขนส่งเองร้านไม่เสียนะครับร้านจะได้ของคืน นะครับและร้านจะไม่โดนหักอะไรเลยนะครับคราวนี้ก็จะมีลูกค้าหัวหมออีกเหมือนกันนั่นก็คือบอกว่าลูกค้าขอคืนด้วยเหตุผลสินค้าเสียหายนะครับอันนี้ให้ทำการแชทไปสอบถามและขอรูปหลักฐานกรณีไม่ตอบนะครับไม่มีหลักฐานสามารถปฏิเสธได้นะครับและกรณีลูกค้าเปลี่ยนใจนะครับร้านค้าไม่เสียนะครับและอีกอันนึงนั่นก็คือบางทีแบบลูกค้าไม่รู้ว่า จะ เลือกหัวข้ออะไรเขาก็พิมพ์มาว่าสินค้าเสียหายให้แชทไปคุยก่อนนะครับลูกค้าบอกว่าไม่ได้เสียหายค่ะไม่อยากได้แล้วบอกปฏิเสธแคปตรงนี้แล้วปฏิเสธได้บอกลูกค้าไปเลยว่าเออเราขอปฏิเสธนะครับถ้าลูกค้า จะ คืนเพราะเปลี่ยนใจหรือไม่อยากได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าทำเรื่องเข้ามาใหม่เราจะรับคืนให้ถ้าบอกว่าเปลี่ยนใจอ่ะไอ้ถ้าบอกว่าสินค้าเสียหายอ่ะขอรูปเพราะว่าถ้าเกิดเรารับคืนมาด้วยเหตุผลนี้ร้านค้าเป็นคนออกค่าใช้จ่ายนะครับออกให้จ่ายส่งโดนฟรีโดนหักเงินฟรีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้ามาเคสกรณีนี้เนี่ยนะครับให้ ให้ให้ลูกปฏิเสธไปแล้วให้ลูกค้า ขอเข้ามาใหม่ นะครับเป็นเรื่องของเปลี่ยนใจร้านจะไม่เสียแล้วเราเอากลับมาตรวจสอบก่อนนะครับจะไม่เสียค่าส่งนะร้านค้าจะไม่เสียคือบางทีมันต้องมันต้องแฟร์ๆอ่ะเฮ้ยถ้าร้านค้าผิดอ่ะโอเคเรารับแต่ถ้าร้านค้าไม่ผิดแล้วลูกค้ามาเหตุผลเนี้ยมันไม่โอเคเราเราไม่ happy นะครับแต่ Lazada เขาก็มีระบบที่บล็อกไม่ให้แต่ร้านค้าไม่เข้าใจกันเองนะครับว่ามันทำแบบนี้ได้นะครับโอเคนะครับ
หากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละหนึ่งแก้วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าไม่สะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับให้กับช่องพี่เฟรนเทลาซาด้าด้วยนะครับยังไงวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ